สวัสดีครับเพื่อนผู้ติดตามเพื่อนรักคัมรี่และผู้เข้ามารับชมใหม่ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพา เอฟ ซี มาดูวิธีการปะยางแบบเร่งด่วนนะครับ นะต้องสำรวจดูก่อนนะครับว่า แบน อาจจะมีตะปูนะหรือว่าตัวสกรูหรือน็อต นะไปเหยียบมานะครับอ่าเนี่ยเจอแล้วครับเนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ เพื่อนเจอปัญหาแบบนี้นะฮะยางแบนนะครับก็สามารถทำได้หลายวิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนยางใช้ยางอะไรเปลี่ยนนะฮะวิธีสองหากมีปั๊มแบบนี้นะครับนะ หากมีปั๊มแบบนี้นะครับให้เอาหัวเนี่ยนะครับไปเสียบในช่องข้างในรถนะฮะ แล้วก็ทำงานปั๊มลมเข้าไปครับแล้วก็ขับไปหาปั๊มหรือหาร้านยางนะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ นะถ้ามีตัวไหมแบบนี้นะฮะ นะฮะเนี่ยกำลังนิยมกันมากครับก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองเสียบเข้าไป นะครับ นี้จะลองมาแทงแทงไหมดูนะครับ นะฮะ ว่าทำยังไงนะเราต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อมครับมีคีมมีไขควงนะครับนะเพื่อจะเอาตัวไอ้น็อตหรือสกรูที่ติดคานั้นออกนะครับ นะอันนี้ผมจะเลือกเอาคีมนะครับดึงเอาตัว เอาตัวที่ เหล็กที่ฝังอยู่ที่ยางออกนะครับ เราต้องหันนะหันหน้ายางนะให้ให้ให้ถนัดถนัดนะฮะนี่ผมจะหันหน้ายางฮะหักพวงมาลัยทางขวาเพื่อ จะได้มือสอดเข้าไปดึงเอาตัวตะปูออกมาได้อย่างสะดวกนะครับ ดังไปสักนิดนึงฮะเนื่องจากฝนตกนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเอาตะปูที่ติดคาในยางออกนะผมจะใช้คีมนะดึงฮะ ใช้คีมพยายามจะใช้คีมดึงขึ้นมาครับโอ้ แน่นมากครับ แน่นมากเอาไม่ออกครับต้องใช้ไขควงช่วยครับไขควงหมุนครับ หมุนพร้อมกับ ใช้คีมดึงฮะใช้กันสองมือครับ ออกยากเหมือนกันครับ มันจะค่อยๆคลายดึงคลายออกมาคลายออกมานะครับ ครับอ่ะออกมาแล้วครับออกอย่างง่ายดาย จากนั้นนะผมก็จะเอาไอ้ตัวเหล็กเนี่ยแทงให้เข้าไปในรูอีกครั้งนะฮะ ปั่นให้มันรูขนาดใหญ่ขึ้นนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะเพื่อที่ว่าเราจะเอาไหมเนี่ยสอดเข้าไปได้ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับนะต้องทำรูให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ จากนั้นนะฮะเราก็ทำการแกะเอาไหมออกมา ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็สอดเข้าไปในในในเหล็ก นะจะมีเหล็กของมันอยู่นะฮะ อุปกรณ์ตัวนี้ เตรียมมา สอดไหมเนี่ยเข้าไปในเหล็กที่เป็นรูแบบนี้นะครับ สอดเข้าไปนะฮะ เมื่อสอดเข้าไปแล้วเนี่ย แบ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เอากาวครับเป็นกาวยางนะครับทาเข้าไปที่ ที่ตัวตัวตัวไหมนะฮะเพื่อยางมันก็จะนิ่มนะฮะแล้วก็จะลื่น แล้วก็มันก็จะสะดวกด้วยครับเวลาที่เราแทงลงไปในใน ในยางครับ จะได้แทงได้ง่ายขึ้นนะครับ อาจจะเลอะมือนิดมือสักนิดนะครับ ทาลงไปทั่วๆนะครับ นะครับเราก็จะดันเข้าไปกลับเข้าไปในในในรูฮะในรูยางที่เป็น ที่เราเอาตะปูออกนะครับดันเข้าไปฮะแรงๆครับ เพื่อความชัวร์และความมั่นใจนะครับก็หาน้ำฟองสบู่ครับ มาลูบดูอีกทีนะครับว่ามันจะ แฟตออกมาไหม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับหากว่าชอบกรุณากดไลค์และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ